ขอบคุณค่ะ โอ้ยได้แล้ว iPhone และตอนนี้นะคะมิกิก็ได้ iPhone6 มาอยู่ในมือเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง เปิดมาปุ๊บเราก็จะเจอนี่เลยตัวเครื่องค่ะ นี่นะคะ iPhone6 นะคะมาด้วยกัน3สีนั่นก็คือสีเงินสีทองแล้วก็สีเทาค่ะ คู่มือการใช้นะคะ หูฟัง อะแดปเตอร์ แล้วก็สายชาร์จค่ะ นี่เลย iPhone6 นะคะ ถึงจะมีขนาดใหญ่ขึ้นเป็น 4.7 นิ้ว แต่ว่าก็มีความบางเพียงแค่ 6.9 มิลลิเมตรเท่านั้นค่ะ และความละเอียดของหน้าจอนะคะ นั่นก็คือ 1334 x 750 พิกเซลค่ะ ที่ 326 ppi ค่ะ พื้นผิวโลหะตัวเครื่องนะคะ เนียนเรียบไปกับหน้าจอแบบไร้รอยต่อเลยล่ะค่ะ นี่ค่ะ หน้าจอ Retina HD บน iPhone นะคะ สามารถที่จะแสดงสีได้ครบตามมาตรฐานของ sRGB Contrast ที่จัดขึ้นด้วยค่ะ และแน่นอนนะคะ ตรงนี้รวมถึง white balance แล้วก็ความสว่างด้วย แล้วก็มาดูนะคะที่หน้าจอเนี่ยก็จะเป็นการตัดแสงนะคะทำให้เวลาที่เราอยู่ข้างนอกแดดจ้าๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะมองเห็นรูปได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ พิกเซลนะคะเป็นแบบ Dual Domain ค่ะ ที่แสดงสีสันได้อย่างแม่นยำเลยนะคะ และแน่นอนค่ะว่าภาพยนตร์ของคุณแล้วก็รูปนะจะได้สีสันที่สวยสดแบบสมจริงเลยค่ะ แม้ว่าคุณจะมองที่มุมไหนก็ตาม จริงๆด้วย การแสดงผลที่หน้าจอของ iPhone6 นะคะทำให้ได้สีดำที่ดูดำมากขึ้นและชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ กล้องคมชัดระดับ Full HD ค่ะ และยังที่จะสามารถถ่ายคลิปได้แบบเร่งความเร็วก็ได้ หรือว่าจะ slow motion ก็ได้นะคะ แบบ HD เลยที่ 240 เฟรมต่อวินาทีค่ะ และ iPhone6 นะคะยังสามารถตรวจจับใบหน้าได้แม่นยำกว่าเดิมค่ะ และยังมีโหมดใหม่นะคะที่สามารถถ่ายรูปแบบรัวเลย ได้สูงสุดถึง 10 รูปต่อวินาทีด้วยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเพียงแค่คุณสมบัติบางส่วนเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าอยากจะรู้มากกว่านี้นะคะ ก็อย่าลืมรอชมนะคะ iphone6plus ได้ในเทปต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะยูกิเด็กยูค่ะ
สวัสดีค่ะ มิกิอุ้งอุ้งค่ะ
เจอกับเราสองคนนะคะ รวมไปถึงไลฟ์สไตล์ใหม่ๆนะคะ เทรนด์เด็ดๆ แล้วรวมไปถึงนี่เลยค่ะ เทคโนโลยีแล้วก็เรื่องของ
ใช่แล้ว
IT ได้นะคะ ที่นี่เลย www.bnnsociety.com นั่นเองค่ะ
และแฟนเพจ BNN Society ค่ะ แล้วไว้เจอกันนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย